ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งปลดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงหลังจากจากการตรวจสอบเนี่ยไปพ้นไปพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตงานก่อสร้างภายในสำนักงานครับ นายสมชายลีล่าน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ลงนามในคำสั่งให้นายเฉลิมภพเมืองมีศรีพ้นจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นาโพอำเภอทุ่งสง โดยในหนังสือคำสั่งระบุว่านายเฉลิมภพจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายโดยให้คนใกล้ชิดเข้ามารับเหมางานก่อสร้างปรับปรุงห้องทำงานและก็มีการทำเอกสารการเบิกเงินย้อนหลังอันเป็นเท็จ ซึ่งในกรณีดังกล่าวคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.พิจารณามีมติเป็นเอกฉันท์ว่าการกระทำของนายเฉลิมภพมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้คำสั่งฉบับนี้ยังเปิดโอกาสให้นายเฉลิมภพสามารถฟ้องโต้แย้งคำสั่งนี้ต่อศาลปกครองภายในเวลา เก้าสิบ วัน ด้านปลัดอบต.นาโพในฐานะรักษาการนายกอบต.นาโพระบุว่าเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชมีคำสั่งให้นายกอบต.พ้นจากตำแหน่งแล้วจะมีการประสานงานกับกกต.เพื่อประกาศรับสมัครเลือกตั้งใหม่ทดแทนตำแหน่งที่ว่างซึ่งจะมีการเลือกตั้งนายกอบต.นาโพในวันที่
ได้ได้
ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่จะถึงนี้